สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาเจอกับคุณลุงอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับซีรีส์ Obby เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map Escape the Dinner Obby นะครับ ก็คือ Dinner เนี่ยมันแปลว่าอาหารเย็นนะ แต่ว่าในที่นี้มันน่าจะเปิดแบบว่าหลบหนีจากร้านอาหารอะไรซะมากกว่านะครับ นี่โอ้โหมันเป็นร้านอาหารแบบว่าสไตล์ฝรั่งอเมริกันหน่อยนะครับ นี่มันมีโต๊ะนั่ง มีเก้าอี้บาร์ร้านอาหาร มีตู้เพลงด้วยเฮ้ยมีเพลงออกมาด้วยแล้วเรามาติดอยู่ในร้านอาหารได้ยังไงกันเนี่ยเราทำอะไรผิด หรือว่ามีใครเอาอะไรมาทิ้ง ลงมาติดในร้านอาหารโอ้โหอ้า <laughs> พื้นมีพิษระวังพื้นเปียกโอ้โห ไม่สาวไม่สาวสุดเซ็กซี่ รอด้วยครับแต่งตัวน่ารักจัดรอลุงด้วย อ้า มีคนตาย เอ๋ได้แล้วเฮ้ยแก๊สเติมน้ำมันเหรอเก้าห้าเต็มถังครับเอ้ย checkpoint ประตูนี้ไปไม่ได้เฮ้ยนี่มันเอลวิสเอลวิสใครรู้จักเอลวิสมั่งนักร้องในตำนานเฮ้ยไปอย่างงี้เหรอเพื่อน อ้าวอ้า อันนี้มันคืออะไรอ่ะเฟรนช์ฟรายเหรอ โอ้เฟรนช์ฟรายมีพิษด่านนี้แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายโอ้ เราต้องซึบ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 เนี่ยค่อยๆแทรกตัวขึ้นไปนี่ไงแหล่งกำเนิดเฟรนช์ฟรายอ๋อเขากำลังทำแฮมเบอร์เกอร์อยู่เปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นเนื้อเนี่ยเอ้ย อึ๊บอึ๊บโอเค เฮ้ยเราเข้าห้องมาในห้อง staff อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อแพนเค้กแล้วก็ราดน้ำผึ้งแพนเค้กไม่มีพิษแต่น้ำผึ้งข้างล่างมีพิษแน่นอน ขออนุญาตโดดดึบดึบโอ้ย easy หุยเราอยู่ในตู้ไอติมปะเนี่ยนี่ไงไอติมแต่เป็นลาวาแน่นอนอุ้ยนี่คืออ๋อโดนัทโอ้โหเราเคยเจอมิสเตอร์โดนัทไปแล้วนะโดนัทอันนี้น่าจะมีพิษโดดผ่านเข้าช่องกลาง easy เอ้ยโอ้โหเราโดดผ่านไอ้นี่ไงเฮ้ยวาฟเฟิลมันคือวาฟเฟิลปะ เอ้าโอ้ วาฟเฟิลมีพิษโอ้นึกว่าเดินแล้วก็เลย อ๋อมันให้เดินบนไอ้นี้ไอ้ทางเล็กๆเอ้าไม่ใช่หรือว่าห้ามโดนกรอบสี่เหลี่ยม มันให้เหยียบตรงไหนอะอันนี้ได้อ๋อห้ามเหยียบห้ามโดนไอ้กรอบนี้เอะ โอเค เอ้ยโอ้ตายจะถึงอยู่แล้วรอด้วยครับสาวน้อยคุณลุงเห็นสาวๆไม่ได้เลยนะคุณลุงเฮ้ย checkpoint ไอติมมีพิษโอ้ยไอติมมีพิษ มันโดนเหรอโอ้โหเฮ้ยด่านนี้แบบจิ๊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 บ อันนี้ต้องโดดว่ะ โอ้ยเย็นเย็นนี่คุณลุงชม moonwalk เฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยอันนี้มันเหมือนแท่งเหมือนหลอดเหมือนอะไรเนี่ยเฮ้ยสาวน้อยตายโอ้โหสาวน้อยกระโดด step เดียวผ่านนี่ลุงก็ทำได้เราได้ครับโอ้โหด่านนี้เป็น อ๋อป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นแต่ว่าเราต้องเหยียบบนแฮมเบอร์เกอร์ที่มันลอยได้ ข้างล่างเป็นป๊อปคอร์นมีพิษ อ้าว ตกตายเฉยเลยเห็นเขาตายก็อยากตายมั่งเหรอเว้ยเราอยู่กับแม่สาวน้อยคนนี้อีกแล้วเราว่าอย่าอย่าไปห่วงคนอื่นเลยห่วงตัวเองนี่แหละ easy โอ้ยตามเข้าไปตามเข้าไปอะไรครับ Lady First <laughs> เฮ้ยเกือบตาย Lady First เอาไปไหนแล้ววะน่ะ <laughs> Lady ตาย โดดไป ไม่รอแล้วคุณลุงไปแล้วโอ้ยอันนี้ก็เจอ เฮ้ย ใครวะเนี่ยอ๋อน้ำลาย <laughs> น้ำลายยืดมาน้ำลายมีพิษเหรอ <laughs> ไอ้หนุ่มโอ้กินแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็น้ำลายยืด <laughs> ดูดิน้ำลาย น้ำลายมีพิษ <laughs> เฮ้ยมันหาเกินด่ามันหาจัดเลยเฮ้ย โดนดูดเข้าปากด่านี้แล้วก็เข้าปากโอ้โหลูกกระเดือกมงลูกกระเดือกอุ้ยสไลด์ลงมาเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยข้ามไปฝั่งหนึ่งเลยอ่ะโอ้โหเมื่อกี้มันผ่านอะไรมาบ้างวะเนี่ยดูไม่ทันเลยอ่ะโหอันนี้เหมือนจะโดดขึ้นที่สูงนะอุ้ยตกใจเลยเฮ้ยอะไรอ่ะหัวใจเด็กคนนี้ปะดึบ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 โอ้โหแต่ว่าเราจะต้องผ่านเรียกว่าอะไรเนี่ยลำไส้น้ำย่อยในส่วนไหนของร่างกายไอ้หนุ่มนี่ก็ไม่รู้เนี่ยมง ไม่โดนว่ะ ฮะแค่นั้นเหรอเต้นดึบดึบดึบโอ้โหนี่ไงตกไปตายน้ำย่อย ตัวเหลวแน่อยู่ในกระเพาะของไอ้เด็กคนนี้เอ๋ easy เดินผ่านมาอุ้ยโอ้โหกระดูก กระดูกกระดูกของไอ้เด็กคนนี้อ่า easy ไม่มีอะไรคุณลุงโปแล้วโอ้ ยจะผ่านอยู่แล้วอ่ะดูไม่มีอะไรเลยเนี่ยอันสุดท้ายละ เอ้ยหุยโอ้โหเจอด่าวัดดวงอีกแล้วขวาร้าย ซ้ายดี ซ้ายดี <laughs> กูตาย โอ้โหถามจริงเอาไง เอ้ยขวาว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันเลือกให้ไปเลยครับ อ่าอันนู้นอันนู้นเอ้ยขวาแล้วก็ซ้ายเหรอ เอาแล้วอันไหน เฮ้ยซ้าย ไอ้นี่มันแม่นจังอ่ะ เอาแล้ว ขวาซ้ายซ้ายแล้วก็ขวาเหรอเฮ้ย ไอ้หมอนี้มันเก่งอย่างวะ <laughs> กระโดดตรงกลางไม่ได้ต้องกระโดดหันลี กระโดดซี่โครงไม่ได้ต้องกระโดดกระดูกนั่นค่ะ ขอบใจมากไอ้หนุ่ม เฮ้ยอุ้ยห้องนี้เป็นอะไรเนี่ยซี่โครงเหรอ อ๋อปีนได้มันเป็นบันไดตุบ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 อันนี้คือเจออะไรเนี่ยหัวใจอีกดวงหนึ่งเหรออุ้ยกระดูกยาวจัดกระดูกยาวมากเอ้ยมาถึงข้างบนแล้วโอ้โหเจอดินสอ เอ๊ เอ๊ เอาละครับมาแข่งกันดีกว่าไอ้หนุ่ม เน่ผ่านแล้วนะจ๊ะ เอ้ยพื้นเร็ว อึ๊บ อึ๊บเอ้ยมันโดดได้โดดได้ถ้าไม่อยากเร็วก็โดด ไม่ได้กินหรอก เอ้ยเอ้ยผ่านแล้วโผล่ตรงไหนอีกเนี่ย เฮ้ย ออกมาข้างนอกได้แล้ว สวัสดีครับสาวน้อยโอ้ย เฮ้ยอันนี้มันเป็นหม้อทอดเฟรนช์ฟรายข้างล่างเป็น <laughs> ข้างล่างเป็นน้ำมันที่เดือดเดือด ตายไปแล้วดิคนหนึ่งตกน้ำมัน สาวน้อยทอดกรอบ หาจัดเลยอุ้ยอุ้ยตอนนี้เราอยู่ในห้องที่เป็น ห้องทอดที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ ห้องทอดเนื้อแผ่นข้างล่างคือกระทะร้อนๆเลย นั่นไงกระทะร้อนๆ <laughs> มีคนตายอีกแล้วเฮ้ยอันนี้คืออ๋อบาร์บีคิว <laughs> บาร์บีคิวก้อนมันแปลกๆอ่ะเหมือนบาร์บีคิวที่อยู่ในตรูทเหมือนอุจิ <laughs> มันไม่ใช่บาร์บีคิวแล้วเนี่ยมันแปลกๆแล้วล่ะ มันเป็นบาร์บีคิวเหม็นๆนะดิ <laughs> เฮ้ยเจอรถสปอร์ตสุดเท่สีแดงด้วยไม่มีประตูกับกระจกเหมือนเคยอ๋อเราอยู่ในห้องซ่อมรถปะเฮ้ยอันนี้มันเป็นน็อตอุ้ย กำลังบอกว่าข้างล่างมันเป็นน้ำมัน เหมือนน้ำมันเครื่องสีดำอ่ะโหน้ำมันเครื่องมีพิษอ๋อเราต้องเหยียบบนรถแล้วโดดโอเค เหยียบบนน็อตน็อตเหยียบประแจ เหยียบบนน็อตเอ้ยกระโดดเอาละครับเฮ้ยแม่สาวคนนั้นเขานำเราไปแล้วอ่ะเราได้ครับ รอคุณลุงด้วย เฮ้ย หรือว่าหรือว่า เราจะถึงเส้นชัยแล้วอ้าว อ๋อมันลงบนถนนได้มันไม่ใช่เรา โอ้ โอเค เมเดเราทำสำเร็จแล้วในการหลบหนีเนี่ยร้านอาหารเย็นของเรานี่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  นี่อันนี้คือคนเพิ่งเล่นใหม่ก็จะมาเกิดตรงนี้คุณลุงหลบหนีจากร้านอาหารเย็นได้แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะหนูหนูบ๊ายบาย